สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมาตรวจดวงการงานการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมกันค่ะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคนเมษเนี่ยคือดาวพระอังคารเลขสามนะ เดือนนี้โคจรอยู่ในภพเดิมนะคะ ก็คือภพอริ ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเป็นภพที่ดีนะสำหรับราศีปัสสวะ ก็คือราศีที่เป็นรูปสัตว์สี่เท้า อริแปลว่าอุปสรรคปัญหาแบบ คือมันเป็นเดือนที่เราต้องเป็นนักสู้อะนะคะ สัตว์สี่เท้าแน่นอนก็ต้องแบบว่าเออทำงานหนักใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเดือนนี้นะคะ ถ้าเราอยากที่จะ ได้คุณน่ะ ได้คุณของดาวองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์น่ะ คุณต้องสู้ค่ะ ปัญหาเข้ามาแน่นอน มากมายนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่าดาวอังคารเลขสามเนี่ยจะเล็งดาวเสาร์เลขเจ็ดนะคะ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพการงาน การงานก็หมายถึงว่างานที่คุณทำอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวง งานที่บ้าน งานที่ทำงาน อะไรก็ตามกิจกรรมที่คุณทำในเดือนนี้ มักจะมีปัญหา มักจะมีอุปสรรค เพราะดาวมันเล็งกันนะคะ ทีนี้เราต้องสู้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สู้นั่นหมายความว่าเดือนนี้คุณเจอปัญหาท่วมท้นแน่ๆ แล้วถ้าเกิดคุณแพ้ คุณไม่สู้ คุณก็เจอปัญหานั้นมาแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันมีแต่เรื่องแต่ราว แต่ถ้าเกิดว่าคุณสู้นะคะ คุณสู้นะคะ พร้อมที่จะลุยกับเรื่องงานที่มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างภายในองค์กรก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของอริดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในภพพันธุนะคะ แล้วก็จะมาอยู่ในภพปุตตะ มันเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนหนึ่งละ เรื่องภายในองค์กรของคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นการแบบรับพนักงานใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ หรือลูกน้องใหม่ๆ หรือมีการแบบว่าปรับปรุงแบบ เอ่อ ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมีความอาจจะมีความทันสมัยก็ได้ มีความแปลกใหม่นะคะ หรือทำเรื่องอะไรแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดโต๊ะจัดโต๊ะนะคะ หรือจากการทำออฟไลน์เป็นออนไลน์นะคะ หรือแบบมี อ่า การ training อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาก็ได้ ทำให้มันมีโมเมนตัมการเปลี่ยนแปลงที่แบบแปลกแตกต่าง ซึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วเราอาจจะต้องแบบไปเจอ เอ่อ เพื่อนใหม่ ลูกค้าใหม่ เอ่อ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้องแบบมีการปรับตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณปรับตัวได้เนี่ย คุณก็เอาดาวไปเลยนะคะ สองดวง เพราะว่าตัวเราโคจรได้เกณฑ์องค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ ทีนี้การปรับตัวของเราเนี่ยในช่วงแรกนะคะ เจ้าเรือนคือดาวพุธเนี่ยจะลอยอยู่ในภพพันธุนะคะ ก็คือเรื่องในภายในองค์กรใช่ไหม พอปลายเดือนน่ะดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ในภพปุตตะนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ แก้ไขนะคะ กับเรื่องของโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณทำก็ได้นะคะ อาจจะมีการรีไวซ์ปรับนะคะ อ่า ปรับ เอ่อ เขาเรียกอะไรดี ผลิตภัณฑ์นะคะ ปรับฐานลูกค้า ปรับกลุ่มลูกค้า หรือว่าอาจจะเข้าไปเจอกับกลุ่มลูกค้าที่เคยมีปัญหาภายใน ภายในองค์กรอะไรเงี้ย เข้าไปคุยกับเขานะ แน่นอนว่าเวลาเราเข้าไปหาลูกค้าที่เขาไม่ชอบหน้าเราอะ เขาก็ต้องเตรียมแบบด่าเรา ใช่ไหมคะ เออ มันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็จะเจออุปสรรคปัญหา เพราะว่าเราต้องเข้าไปเจอกับลูกค้ากลุ่มที่มีปัญหา ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ ก็มองว่านะคะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างร้อนนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะมารออยู่ที่ภพปุตตะนะคะ ครึ่งเดือนหลัง ก็คือหลังกลางเดือนหลังสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย เป็นเกษตร คือลูกค้าจะแบบเจ้ายศเจ้าอย่าง มีอีโก้สูงไฟลุก นะคะ เวลาเราไปพูดอะไรเขาก็อาจจะแบบว่าดีเบตเถียงว่าด่าเราไม่ถูกใจเราไม่ชอบใจเรานะคะ ให้เราต้องอาจจะแบบเที่ยวไล่เที่ยวคือเที่ยวไปเที่ยวมาหาอยู่นั่นแหละกว่าจะพูดกว่าจะคุยกว่าจะตกลงอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเกิดอาการแบบว่าเหนื่อยนะคะ หนักยากแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรื่องงานของคุณแน่นอนก็ต้องเกี่ยวกับตัวคุณอยู่แล้วนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะคะ เรื่องของการปรับเปลี่ยนองค์กรเนี่ย อันดับแรกละนะคะ เรื่องของการแก้ปัญหาให้กันกับลูกค้า หรือโปรเจกต์โครงการอะไรของคุณที่ ที่มันอาจจะมีการ revise นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยคือเจ้าเรือนการงาน จะมีอาการโคจรเดินถอยหลังนะคะ แล้วถอยแบบข้ามราศี คือภพวินาศเนี่ย ตอนนี้ดาว การงานไปรออยู่ที่ภพนั้น แปลว่างานของคุณน่ะ ตั้งแต่แบบเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นช่วงเหมือนกับแบบมีการปรับเปลี่ยน บางคนอาจจะถูกออกจากงาน บางคนอาจจะเปลี่ยนแบบวิธีการทำงานไปเลย รูปแบบงานเก่าๆอ่ะ มันอาจจะแบบใช้ไม่ได้ มันจะต้องแบบล้างใหม่ โละใหม่ หรือบางคนอาจจะแบบนอกออกนอกสถานที่ไปเลย อาจจะทำแบบงานเบื้องหน้าไปทำงานเบื้องหลัง หรือทำแบบเปลี่ยนอุตสาหกรรมไปเลย งานมันวินาศ คือมัน มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ทีเนี้ย ดาวเสาร์ดวงเนี้ยนะคะ กำลังจะถอยหลังมาอยู่ในภพลาภะ ซึ่งจริงๆภพลาภะเป็นภพที่ดีนะ มันก็อาจจะเป็นการกระเตื้องก็ได้นะคะ ที่แบบว่าไอ้งานที่มันเรารู้สึกมันพังพินาศไปอะนะคะ มันเริ่มกระเตื้อง มันเริ่มมีโมเมนตัม มันเริ่มมีการปรับเปลี่ยนเข้ามาเพื่อทำให้เราแบบเกิดความสำเร็จ ลาภะคือความสำเร็จนะคะ หรือเข้ามาสัมพันธ์กับเรามากขึ้น คือมีงานงอกอะ งานเข้ามาเยอะนะคะ ทีนี้คุณก็จะต้องดูให้ดีเหมือนกัน เพราะดาวเสาร์เนี่ย อิทธิพลของท่านเนี่ยนะคะ ก็จะแผ่รังสีไง เรื่องของความเหนื่อย ความหนัก ความเครียด ความทุกข์ และครั้งนี้มันจะเป็นแบบ แบบอะไรที่มันมากกว่าเดิมอะ เพราะดาวเสาร์โคจรถอยมาเจอราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ คุณอาจจะมีโอกาสได้จับงานใหญ่ ใหญ่จนแบบคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะทำไหวไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันจะทำได้ไหมนะ ฉันจะแบบมีศักยภาพพอไหม หรือมันแบบใหญ่เกินจนเรารู้สึกอาจจะเกรง หรืออาจจะกลัว หรืออาจจะแบบอยู่ท่ามกลางคนอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาแบบ เขา เขาเป็นเจ้าใหญ่อะ เขาเป็นผู้มีอิทธิพลน่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ คือถ้าปอดอะ <chuckles> ถ้าปอดเนี่ยลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเราดาวอังคารน่ะโคจรอยู่ในจุดอริไง แปลว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอ ต้องไฟท์ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือ หรือ เอ่อ รูปแบบการทำงานนะคะ หรือบางทีจับงานใหญ่ที่เราไม่มีศักยภาพ ไม่มีฝีมือ เราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะได้ทำ แล้วทำให้คุณต้องบริหารจิตใจให้ดี เพราะอาจจะเกิดความเครียดได้นะ เพราะดาวเสาร์จะส่งเกณฑ์สามเนี่ยมาทับอยู่ที่ตนุเราเหมือนกัน ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันกดดันน่ะ มันยาก มันหนักนะคะ แล้วสิ่งเนี้ย ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เจอราหูใช่ไหมคะ มันยาก มันหนัก มันเหนื่อย แต่ถ้าเราผ่านไปได้มันคือความยิ่งใหญ่อะ ที่จะกำลังจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดผ่านไปไม่ได้เนี่ย ก็หมายความว่าก็ต้องระวังแบบจะเจ็บตัวหนักเหมือนกันนะ เออ มันอยู่ที่เราไงว่า เฮ้ย เราเป็นนักสู้มากพอหรือเปล่า เพราะดาวเสาร์เล็งมาเนี่ยนะคะ ก็จะเจอดาวอาทิตย์ดาวพุธ ที่เขาแบบตั้งรับอยู่อะ ซึ่งอาทิตย์พุธกับราหูเนี่ยเขาตั้งรับกันมาตั้งนานแล้ว แสดงว่าคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกค้า เรื่องของลูกน้อง หรือเรื่องของโปรเจกต์อะไรบางอย่างอะ ที่มันมีอาการสวิงอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ พอสวิงไปสวิงมาใช่ไหมคะ อย่างแก้ปัญหากันกับลูกค้าหรือโปรเจกต์โครงการอะไรของคุณใหม่ๆ มันก็อาจจะต้องแบบมีการรีไวซ์ มีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลง มันดูขึ้นๆลงๆ หรือแบบว่าลูกน้องลูกน้องรับมาใหม่เพื่อนใหม่อะไร มันก็ยังต้องมีการปรับตัว มีการแบบว่าเทรนกันขึ้นๆลงๆ ยังไม่รู้เลยจะหมู่หรือจะจ่า เราก็แบบงานก็กำลังจะเข้ามางอกมา เข้ามาเยอะมากเลย แล้วไอ้พวกเนี้ย คนเนี้ย คนที่เราเทรนเขา สมมุติว่าคุณมีเพื่อนใหม่ลูกน้องใหม่ใช่ไหม ยังไม่เข้าที่เลย ยังเทรนกันไม่เข้าที่เลยนะ แล้วงานก็เข้ามาแบบตู้มอย่างเงี้ย พองานมันเข้ามาแบบตู้มใหญ่ใช่ไหม แล้วคนเรารองรับได้ไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดปัญหาทำให้งานผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเทรนลูกน้องหรือเพื่อนใหม่ของคุณให้ดีๆ เพราะงานกำลังจะเข้ามามาก แล้วถ้า handle ไม่ดีคือเสีย กรณีที่เกิดคุณทำงานคนเดียว คุณไม่มีหรอกค่ะ ลูกน้องไม่มีเพื่อนใหม่อะไรของคุณเนี่ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าไอ้สิ่งอะไรบางอย่างใหม่ๆที่คุณกำลังเริ่มทำในช่วงเนี้ยนะคะ ที่คุณกำลังแบบ reorganize องค์กรปรับปรุง อาจจะบ้านคุณทรัพย์สินคุณให้ให้รองรับสิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะคะ แล้วคุณก็กำลังแก้ปัญหาอยู่นะ อาจจะทำออนไลน์แบบไม่รู้เลยมันทำอะไรยังไงเนี่ย กำลังแบบเรียนผิดเรียนถูก แล้วอยู่ดีๆแบบว่าเอ่องานงอกก็คือเข้ามาตู้มนึงอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณแบบเหมือนรับมือไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นจุดที่จะเป็นจุดแสดงอะว่างานคุณจะลาภะที่แปลว่าความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากภพปุตตะนะ ที่มีดาวเล็งกันอยู่เนี่ยแหละ ก็คือการบริหารจัดการของคุณกับเรื่องของลูกน้อง กับเรื่องของเพื่อนใหม่ กับเรื่องของลูกค้านะคะ กับเรื่องของโปรเจกต์โครงการของคุณ สิ่งนี้แหละนะคะ ที่ถ้าคุณจัดการดี มันจะเอื้อคุณทำให้คุณได้รับผลประโยชน์อย่างดีเยี่ยม แต่ถ้าเกิดคุณวางแผนจัดการไม่ดี สิ่งนี้ก็จะเป็นภัยทำให้คุณโดนลูกค้าว่าได้นะคะ หรือทำให้งานของคุณจากที่มันควรจะแบบรุ่งพุ่งเนี้ยมันก็เกิดปัญหาความเสียหายได้นั่นเอง ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะ คือมฤตยูเนี่ยเขาก็ลอยอยู่ในภพการเงินของคุณเมษเนี่ยเรียกว่าลอยยาวไปเลยถึงปีเจ็ดสอง เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่า อย่างไรก็ตามเงินของคุณมันก็ยังมีอาการสวิงอยู่นะคะ เพราะมฤตยูท่านแช่นาน เพียงแต่ว่าเจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์เนี่ยเดือนนี้นะคะ ท่านมีการโคจรย้ายสองภพราศีแสดงคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากสองเรื่องราวนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการติดต่อสหัชชะคือเรื่องของสังคมอะค่ะ ยิ่งถ้าเกิดคุณเข้าสังคมนะคะ ไปเจอคนนั้นคนนี้คนนู้นนะคะ เขารู้ว่าเราทำอะไร อย่างบางทีแบบว่าไป ไปเจอกลุ่มคนนั้นคนนี้ก็บอกว่าฉันทำกำลัง กำลังทำงานนี้นะ ฉันมีธุรกิจนี้ ฉันมีผลิตภัณฑ์นี้ก็บอกออกไปสื่อสารออกไปเรื่องของ connection เนี่ยสำคัญมากนะคะ เป็นการไปเจอแบบตัวต่อตัวก็ได้ หรือเป็นการไปเจอแบบผ่านโลกออนไลน์นะคะ คุณอาจจะแบบสื่อสารผ่านเนี่ย อ่า Facebook ผ่าน ไลน์ ผ่าน Zoom นะคะ หรือสื่อสารโดยการเขียนก็ได้นะคะ เพราะว่าการสื่อสารเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพูดอย่างเดียว สุจิปุริอะ ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยนะคะ ก็คือบอกออกไปว่าคุณกำลังทำอะไร คุณมีอะไร ติดต่อไปให้มากนะคะ แล้วก็ภพสหัชชะเนี่ยมีดาวลอยหลายดวงนะ อย่างดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ มาจากภพสุภะกับภพวินาศ เป็นการติดต่อเนี่ย หนึ่งก็คือเพื่อนกลุ่มเพื่อนของคุณใช่ไหมคะ เพื่อนที่คุณสนิท นะคะ ดาวศุกร์มาจากภพปัตตนิ เพื่อนที่คุณสนิท ผู้ใหญ่คนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทของแฟน เพื่อนสนิทของคู่ค้านะคะ คนที่อยู่ใกล้ชิดกัน คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า คนที่อยู่ต่างประเทศ หรือผ่านช่องทางออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าคุณต้องรีบนะคะ บอกออกไป ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นคนพวกเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหนือกว่าเรา หรืออาจจะแบบให้ผู้ใหญ่ refer เอ่อ ผู้ใหญ่ของเขาอีกทีก็ได้ สมมติคุณมีนาย เออเนี่ยหนูกำลังทำ เอ่อ สินค้าตัวนี้นะ นายช่วยซื้อหน่อย แล้วนายก็ช่วยไปบอกต่อหน่อยนะคะ ถ้านายถูกใจนายชอบ นายก็โพสต์สื่อโซเชียลของนายลงไปอีกทีนะคะ ก็แบบให้มาติดต่อหนูอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับว่าคุณน่ะต้องใช้ connection ของคุณน่ะ ให้มันมีความหลากหลาย ทั้งแบบออฟไลน์ ทั้งแบบออนไลน์ ทั้งแบบคนระดับเดียวกัน ทั้งแบบคนที่ระดับสูงกว่าคุณเนี่ย ให้เขาช่วยบอก ให้เขาช่วยโปรโมท แล้วถ้าเป็นไปได้ ถ้าเกิดคุณสามารถ อ่า ใช้ภาษาต่างประเทศได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าดาวเกตก็เป็นเรื่องของต่างชาติเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็สามารถติดต่อไปจนถึงแบบ เอ่อ คนต่างชาติอะ เออ นะคะ สื่อสารไปสิภาษาจีน ภาษาอังกฤษ อะไรอย่างงี้นะ ว่าของ ของคุณมีดีอะไรแบบไหน อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการช่วยทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากจากหลาย ๆ ช่องทาง จากคน คนที่คุณมี connection แบบนี้นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะลอยอยู่ในภพพันธุนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดคุณน่ะมี เอ่อ ทรัพย์สินอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มีโอกาสแปลงสภาพเป็นเงินได้นะในเดือนนี้ เออ ใช้ สามารถใช้บ้านของคุณ ใช้รถของคุณ ใช้ที่ดินของคุณ ใช้ทรัพย์สินของบริษัทของคุณนะคะ แปลงออกมาเป็นเงินให้เขามาเช่านะคะ ให้เขามาใช้นะคะ เอ่อ หรือทำ ทำกิจกรรม ทำ ทำเงินที่บ้านน่ะ อย่างบางทีแบบว่าใช้บ้านของเราไลฟ์ขายของ เออ บ้านเรากลายเป็นว่าสามารถทำเงินได้ ใช้ออฟฟิศของเราไลฟ์ขายของ ใช้ออฟฟิศ ใช้ออฟฟิศของเราอะบริหารจัดสรร จัดสรรให้มันเป็นเงินเป็นทอง หรือคนในครอบครัวสามารถเอื้อในเรื่องของรายได้ของคุณ บางทีเราอาจจะชวนคนในครอบครัว เออ ไปทำงานด้วยกันไหม เดี๋ยวฉันให้เธอนะ เอ่อ เท่านี้ ๆ กลายเป็นว่า อุ๊ย เขาเก่งมากเลยเรื่องเกี่ยวกับแบบ อาจจะเป็นแบบการวางแผนการตกแต่งการทำอาหาร อะไรอย่างเงี้ย พอได้คนในครอบครัวมาช่วย support เนี่ย ก็กลายเป็นว่าเขาก็เป็นตัวเงินตัวทอง เป็นรายได้ให้กันกับเรานะคะ หรือถ้ามีอะไรติดขัดเนี่ย ครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยนะคะ ช่วยเหลือเรื่องเงินทองของคุณได้ในเดือนนี้ ทีนี้ถ้าพูดถึงคำว่าลาภะ ลาภะเนี่ยนะคะ แปลว่าความสำเร็จนะคะ มันก็อาจจะนำมาในเรื่องของการเงินก็ได้ เพราะว่าในเดือนนี้นะคะ มันจะมีดาวเสาร์นะคะ ลอยโคจรมาสมทบกับดาวราหูในภพลาภะนะคะ แต่ว่าจะมาช่วงปลายเดือนนะคะ ก็เลยเป็นโอกาสที่ว่ามันเหมือนงานเก่าๆอะไรบางอย่างของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันเสียหายอะ เพราะว่าดาว ดาวเสาร์คือเจ้าเรือนการงานใช่ไหม เค เคยโคจรอยู่ในภพวินาศแล้วมาอยู่ในจุดลาภะ อย่างเช่นบางคนแบบถูกปรับออก ถูกไล่ออกนะคะ หรือออกจากงานแล้วอาจจะกำลังรอเงินก้อนใหญ่อะไรบางอย่างอะ เออ บางทีก็อาจจะแบบให้ออกไปแล้วแบบ เออ อาจจะยังไม่ได้จ่ายเงิน Provident Fund หรือเงินชดเชย หรือเงินอะไรแบบเนี้ยที่มันเหมือนมาจากงานของคุณน่ะ ที่คุณแบบเคย เคยเสียหายไปอะ แล้วมันได้เกณฑ์ชดเชย มันมีโอกาสได้ชดเชยเนี่ยนะ ในช่วงที่ดาวเสาร์ถอยมา คือช่วงปลายเดือนนี้เป็นต้นไป ดาวเสาร์จะอยู่กับราหูไปประมาณ ถึงกุมภาหกเก้านะคะ เขาอาจจะเริ่มค่อยๆทยอยให้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้ตุ้มใหญ่ แล้วก็ค่อยๆทยอยเป็นก้อนเล็ก อาจจะแบบเป็นตุ้มใหญ่อันนึง แล้วก็เป็นเล็กๆอันนึง หรือมันอาจจะเป็นงานอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วมันไม่มีแบบ ไม่มี feedback เลยอะ แล้วอยู่ดีๆมาเดือนเนี้ย ไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มี feedback แล้วอะ เออ มันกลับกลายเป็นว่ามันงานมันเข้ามา เออ อย่างบางคนลงคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่มีคนดู ไม่มีคนแบบ เอ่อ ซื้อของเราเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็คือปลายเดือนนี้ อยู่ดีๆก็มียอดสั่งซื้อมาแบบ เรียกว่าถล่มทลาย พลิกจากวิกฤตเป็นโอกาสมาจากสิ่งที่คุณได้เคยทำแล้วทิ้งเอาไว้ แล้วคิดว่ามันคงไม่ได้ เอ่อ ผลกำไรแล้วมั้งอะนะ มันอาจจะมีโอกาสได้ในเดือนนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงปุตตะเนี่ยนะ ปุตตะเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ ถ้าเงินจากการลงทุนหรือเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ในช่วงครึ่งเดือนแรกมันเหมือนกับว่า เงินจากการลงทุนเนี่ยนะคะ อ่ะ เงินจากการเสี่ยงโชคมา อาจจะมาจากเลขบ้านเลขรถ เออ ครึ่งเดือนแรกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินของการลงทุนเนี่ย ก็มีโอกาสเรื่องของ คุณอาจจะ มันจะเป็นการลงทุนแบบว่าซื้อมาก่อนก็ได้นะ คืออย่างบางคนเอาบ้านเอารถแบบว่า ไปจำนอง เออ แล้วเอาเงินมาเพื่อแบบว่าทำโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบังเอิญดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวอาทิตย์เนี่ยดันลอยอยู่ในภพพันธุ นะคะ แต่ว่าดาวพุธอะมันเป็นดาวที่แปลว่าหนี้สินไง อาจจะเป็นการแบบ ลงทุนมีหนี้สินเพื่อก่อเกิดรายได้ในภายหลัง ทีนี้ ถ้าเกิดว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยภพปุตตะเนี่ยเป็นเกษตรนะ เออ เป็นเกษตร แต่ว่ามันก็จะเหมือนมันจะมีดาวเบรกๆอยู่อะ เลยมองว่าเรื่องของการลงทุนจริงๆเดือนนี้มันไม่ค่อยเด่น มันไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะบางคนน่ะแบบลงทุนเพื่อแบบอาจจะทำกิจการทำโปรเจกต์ใหม่ๆทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เออ อะไรแบบ แบบเนี้ยนะคะ มองว่ายังไม่ค่อยเด่นนะ เพราะว่าดาวอาทิตย์น่ะจะเล็งกันกับดาวราหู เออ มันเป็นดาวที่ขัดแย้งกันแบบเหมือน กำลังจะสว่างแล้วมืดน่ะ ดาวคราดอะไรอย่างเงี้ย เลยกลายเป็นว่าคุณแบบลงทุนไปด้วยจิตใจหวังว่า เฮ้ย แบบหนี้ก้อนเนี้ยที่ลงทุนไป ฉันจะเอามาสร้างผลิตภัณฑ์ สร้างอะไรใหม่ๆให้กับการทำงานของฉัน เจอราหูเป็นคราดนี่ไง นะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนก่อน เพราะว่าดาวในภพกระดุมพระภพการเงินของคุณมีดาวมฤตยูอยู่นะ มันเป็นความแบบไม่แน่นอนน่ะ เราคิดว่าอะไรก็ตามที่แน่นอนจะไม่แน่นอน เพราะมฤตยูจะทำลายหมดนะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้นะ อย่าพึ่งใครอยากจะเปิด เอ่อ ตัวใหม่ อยากจะลงทุน อ่า อะไรบางอย่าง อาจจะเป็นแบบกลุ่มแบบอสังหาหรืออะไรอย่างเงี้ย มองว่ายังสวิงอยู่นะ อย่าพึ่งดีกว่า
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ